จัดแจงได้2เตรียมพัดได้1
กำจัดแจงได้2เตรียมพัดได้1นะครับกองสกอร์บอร์ด
พี่อ้นเปลี่ยนเนี่ย
ไปโค้งแล้วนะครับบอลบล็อกได้นะครับต้องลองแล้วนะครับลักษณะนี้ ตามหน่อยตามหน่อยนะครับ บอลเบิ้ลนะครับ และในช่วงแรกนะครับเป็นทีมกำจัดแจงนะครับที่
จัดแจงได้3
กำจัดแจง3ครับ เป็นทีมกำจัดแจงนะครับที่ออกตัวได้ดีกว่านะครับนำไปแล้วนะครับ
เตรียมพัดได้ 1
ลิเบโรรับบอลแรกได้นะครับใส่แล้วนะครับ ได้อยู่นะครับไปแล้ว บอลออกที่กลางนะครับ ทีมกำจัดแจง
นักกีฬาสำรองกับรุณายืนหลังเก้าอี้เลยนะครับหรือไม่ก็นั่งบนเก้าอี้นะครับ
นักกีฬาของแต่ละทีมนะครับที่สำรองและยังไม่ได้ลงสนามรบกวนนั่งอยู่กับที่นะครับหรืออยู่ด้านหลังแถวด้วยนะครับ
พี่เจมส์พี่เจมส์ พี่เจมส์
โอ้โหรีบเหนียวมากนะครับ
เจมส์ เจมส์
ลองบอลแรกได้นะครับตามกลับไปนะครับ เปลี่ยนมาเป็นฝั่งเตรียมพัดบ้างนะครับที่ได้คะแนนไปนะครับ บอลเสิร์ฟโดยนฤชนนะครับ พอแล้วกูเหนื่อย ขอบอลนะครับบอลด้วยครับบอล เรามาดูบอลบุกกันกับทางฝ่ายเตรียมพัดนะครับว่าจะเล่นสูตรไหนกันนะครับบอลแรกมาแล้วนะครับอาจจะต้องแก้ไป สามารถแก้ไขได้ดีนะครับ ช่วงแรกนะครับยังเกาะติดกันมาอยู่นะครับโดยเตรียมอุดมศึกษาได้3แต้มนะครับแล้วก็กำจัดแจงนะครับก็ได้6แต้ม มาดูบอลบุกนะครับของฝ่าย ทีมกำจัดแจงกันบ้างนะครับ โอ้ สวยนะครับลูกนี้ 7-4นะครับเสิร์ฟต่อเนื่องนะครับสำหรับทีมกำจัดแจงนะครับ วันนี้นะครับถ้ายังหยุดเกมสกัดกั้นของกำจัดแจงไม่ได้นะครับเดี๋ยวอาจจะหนักหน่อยนะฮะ แล้วโทรศัพท์ไปไหนอ๋ออยู่นู่น โทรศัพท์ไปไหน รันยาวนะครับการทำคะแนนของเตรียมพัฒน์นะครับวันนี้ต้องหยุดเบอร์14ให้ได้นะครับบีหลังนะครับมือซ้าย สามารถตีได้หลากหลายเลยนะฮะเสิร์ฟกันต่อ บอลแรกค่อนข้างดีนะครับมาดูเกมบุกไปด้านหลัง ช่วงแรกคะแนนค่อนข้างสูสีนะฮะค่อนข้างสูสีนะฮะกับ2ทีม7-8นะครับ ห่างคะแนนเดียวนะครับ
นักกีฬาสำรองกรุณายืนหลังเส้นหลังเก้าอี้ด้วยนะครับ
นักกีฬาสำรอง
เกลียดการเอาสองคนมาอยู่เกลียดการเอาสองคนมานั่งอยู่
เอา scoreboard กูหายไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่น สั้น โอ้ยเซ็ตสวยว่ะ อีดอกเสบียงแน่นเทียทีมเทพ
โอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้ บางทีกูก็เหนื่อยไงกูเลยไม่พูด
เออไม่ต้องพูดหรอกว่า เราเปิดเพลงดีกว่า
มึงชื่อเติ้ลกันทุกคนเลยเหรออ๋อไม่ใช่
GL
เหรอ
เขาไม่ได้สกรีนแบบเราวะ
พูดเติ้ลเติ้ลเติ้ล
ทีวีพี่เติ้ลเหรอ
แล้วก็อีเหี้ยใส่เติ้ลมาข้างหลัง
จะจับตำแหน่งให้หน่อย เออเขียนตำแหน่ง
ของใคร ยังไม่สามารถหยุดการทำคะแนนของบีหลักหมายเลข 14 สิงห์อีซ้ายเตรียมพัดได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เจอหนักนะครับ
การจัดแจงของเวลานอกครับ
กูขนมไม่เจ็บ
มันไม่มีคนเก็บบอล
อันไหนวะ อันนี้จะบอล
นี่ แป๊บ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 
เอาเริ่มไหนก่อน
เอ้าอันนี้คนละอันปะเนี่ยบัว
อันนี้
อันนั้นแหละอันเมื่อกี้แหละ
อันนี้มาของเก่า อันนี้เนาะ
อันนี้แหละ
อ๋อจากอาทิตย์ที่แล้ว
เอาอันนี้มัน3-4แข่งไง
นี่ไง เอออันนั้นไม่ได้เกี่ยว
มันไม่ตรงกันไงต้องเป็น5-6
มึงเอาให้มันดู
ช่างมันเดี๋ยวค่อยวนเอา
มึงเอามาให้มันดู
ค่อยวนเอาช่างมัน
เพราะไม่มีคนช่วยเก็บบอลมาเลย
ทีม กำกับเส้นได้แก่ทีมซุดนะครับ กำกับเส้นได้แก่ทีมซุด ขณะนี้ 19-12 นะครับทีมพัดนำนะครับ 18 นะครับ
18-2
โอ้ยบุ๊กรับบอลแรกดีว่ะ นี่กูเป็นกรรมการกลางกูพูดออก พัด
เตรียมพัดขอเวลานอกครับ เตรียมพัดขอเวลานอกครับ เดี๋ยวถ้าขอเวลานอกขอที่กรรมการได้เลยนะครับ